สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าแมวเกษตรวัยทองคือเก่า มื้อนี้อยู่บ้านอยู่บ้าน ฝนก็ทำท่าจะรินๆนี่ล่ะ อยู่บ้านอยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ งานงอก <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงานงอก อ่า งานงอก คืออิหยังน้องานงอกว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวพานั่งเบิ่งไกลๆเลย อันนี้คือเม็ด เม็ดพริก เฮ้ยบ่แม่นโอ้ย เม็ดพริกจั่งใดน้อ เม็ดฟักหอม กับเม็ดมะละกอ ป้าแมวว่าจะตากเอาไว้ทำพันธุ์ ไว้ถ้าปลูก อ่า ฤดูกาลปลูกปีหน้า ตากให้เพิ่นแห้งว่าซั้น ฝนพัดตกดู๋ ฝนพัดตกดู๋บัดความชุ่มเพิ่นเข้า บ่แม่นเอาไปตากฝนเด้อ อันความชุ่มเข้า อายฝนถูก ก็เลยได้เอามาปลูกใส่ถาดเพาะ งอกอีหลีเดะ งานงอก เนี่ย มันแตกหน่องอกขึ้นมาเลยนี่ แบบนี้นี่คือ เกิดทุกเม็ด <laughs> งอกหลายพร้อม เนี่ย มันจะเป็นเม็ดเล็กๆ โอ้ย เห็นบ่น้อ เดี๋ยวเทียบกับไอ้ผ้ากันเปื้อน นี่ ปลายอัน ปลายเมล็ดเพิ่นนี่ มันจะงอกแล้ว ไปปลูกไสก็งอกแบบนี้ ก็เลยได้เพิ่มงาน ป้าแมวก็เลยได้มา เอาเม็ดลงใส่ถาด อ้าวฝนก็รินมาอีกแล้ว เนี่ย อันนี้งอกเยอะเลยนี่ ถ้าจะเอาไปลงในดินในแปลงโลดผัดอันช่วงนี้เนาะ แมงบ้งแมงตั๊กแตนหอยทากอิหยังก็หลายก็ต้องได้เอามาใส่ถาดเพาะให้เพิ่นเกิดอันเป็นเป็นเบี้ย เป็นต้นกล้าซะก่อน นี่ คาดว่าบ่บ่ดนก็สิก็สิออกขึ้นใบขึ้นเป็นถั่วงอกให้แล้ว เอ้อ ป้าแมวเราว่าจะเอา เอาไว้ถ้าทำพันธุ์ <laughs> มันละบ่แห้งฝนตกดูหลาย ฝนสาดใส่เพิ่นชุ่ม เพิ่นก็งอกเลย เออ แต่ว่าเม็ดมะละกอนี่บ่งอก เม็ดมะละกอไม่งอก มันจะงอกเพิ่นจะงอกแต่เม็ดอันนี้ล่ะ งอกแต่เม็ดฟักหอม อืม ปลูก <laughs> บ่ตั้งใจจะปลูกยามฝนก็ต้องได้ปลูก งานงอก ขอแวบมาพามาเบิ่งอันต้นพริก ต้นพริกป้าแมวก็เริ่มมีอันใบแท้ใบจริงเพิ่นขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่าลักษณะลำต้นยังอ่อนอยู่ เอาลงบ่ทันได้อ่ามีอีกถาดนี่อันแมงหนอนมากินของป้าแมว <laughs> จากที่เพาะไว้หลายๆถาดน่ะถาดนี้แห้งโหลงเหลงเลยนี่บ่รู้ว่าจะได้จักแถวแล้ว <laughs> อันนี้ยังเต็มอยู่เพาะไว้ได้ตั้งเป็นเดือนเดือนแล้วล่ะ อันสังเกตพื้นเพิ่นดินเพิ่นถ้าชุ่มหลายก็เหลืองบ่เจริญเติบโตป้าแมวเราได้เอาหลบฝนไว้ เวลาแดดออกป้าแมวยกออกมาใส่แดดจักหน่อย <laughs> โอ้เฮ็ดยากเฮ็ดยากยามฝนพริกกับหน้าฝนนี่เฮ็ดยากอ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> พามาเบิ่งงาน งานปักชำงานชำอยู่บ้าน <laughs> อ่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ